คุณผู้ชมคะเรามาดูถึงเรื่องเอกสิทธิ์ทางการทูตนะคะ เรื่องเอกสิทธิ์ทางการทูตนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากที่ส่วนใหญ่แล้วประชาชนยังไม่มีความเข้าใจสำหรับข้อนี้นะคะ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นทุกคนก็รู้สึกมีความโกรธเคืองไม่พอใจในการทำงานของทางการไทยนะคะ แต่จริงๆแล้วเราลองมาทำความเข้าใจว่าทางประเทศไทยไม่ได้ให้อภิสิทธิ์พิเศษกับ VIP แต่อย่างใดนะคะ แต่มันเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งเอกสิทธิ์ทางการทูตนี้เป็นเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศที่ทุกประเทศทั่วโลกจะต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะสำหรับสิทธิพิเศษที่เรากำลังพูดถึงคือเอกสิทธิ์ทางการทูตตัวนี้ทำให้นักการทูตและบุคคลที่เป็นคณะทูตและบุคคลที่อยู่ในกลุ่มของคณะทูตนะคะ สามารถผ่านเข้ามาในประเทศของเราได้ในช่วงสถานการณ์อัน crisis นี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่จะต้องเป็นข้อตกลงกับทางการของประเทศไทยนะให้ชัดเจนนะคะว่าตัว State Quarantine หรือ SQ นั้นจะต้องระบุให้ชัดว่าทางคณะทูตหรือเอกอัครราชทูต หรือบุคคลทางการทูตนะคะ มีความประสงค์ที่จะ SQ ตนเองในสถานที่ที่กักกันของตนเอง หรือเป็นที่ที่รัฐผู้รับเป็นผู้กำหนดให้นะคะ อันนี้ก็ต้องทำข้อตกลงกันให้ชัดเจนนะคะ ระหว่างทางการไทยกับเจ้าหน้าที่ทางการทูตและเอกอัครราชทูตของแต่ละสถานทูตนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เราจะเห็นได้ว่าถ้าอย่างกรณีของลูกอุปทูตซูดานนะคะ ถ้าเขามีการ SQ ตนเองในคอนโดที่เขาพักอาศัย โดยที่เขาได้มีการแจ้งกับทางการไทยและระบุไว้อย่างนี้แล้ว เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้นะคะ ดังนั้นถือว่าในกรณีที่เกิดขึ้นนี้เป็นข้อตกลงระหว่างทางการไทยกับคณะบุคคลทางการทูตนะคะ นี่คือเอกสิทธิ์ที่เป็นข้อตกลงร่วมกัน ดังนั้นเขาก็จะมีการช่วยกันนะคะที่จะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่มีการ SQ ไม่ชัดเจน ทางศบคและรัฐบาลไทยก็นำตรงนี้และเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ ไปปรับปรุงและก็พัฒนาให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่เคยเผชิญกับสถานการณ์ crisis ของโรคระบาดอันน่าสะพรึงกลัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งดีที่จะบอกให้พวกเราได้รู้ว่าเราจะช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันได้อย่างไร ไม่ใช่จะมาใส่อารมณ์ทะเลาะกันนะคะ อย่างนี้คนทำงานเขาก็จะทำงานลำบาก เพราะการทำงานของบุคคลที่ดูแล ทางมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 นั้น ทุกคนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือตัวท่านนายกรัฐมนตรีเอง และสบคก็พยายามที่จะรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะคะ และในขณะเดียวกันก็จะต้องเข้มงวดกับต่างประเทศที่ขอผ่านเข้ามาในประเทศของเราในช่วงสถานการณ์อันไครซิสเช่นนี้นะคะ ก็เพื่อรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดให้กับชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ ก็อยากจะให้เข้าใจซึ่งกันและกันไม่ต้องมาทะเลาะกันหรืออย่าตกเป็นเหยื่อของกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่มุ่งที่จะล้มรัฐบาลโดย ใช้เรื่องนี้มาเป็นเกมการเมืองนะคะ ซึ่งตรงนั้นเรา ผู้ที่ ฉลาดแล้วก็มีศักยภาพในการที่เราจะรับข้อมูลข่าวสาร เราก็ควรจะแยกแยะแล้วก็ใช้สตินะคะ ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นในปัญหาเหล่านี้เราก็มาใช้การแก้ไขร่วมกันนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันถึงเรื่องของเที่ยวบินพิเศษนะคะ ซึ่งเที่ยวบินพิเศษนี้ถ้าเราพูดถึง ทั่วไปก่อนนะคะว่าทุกประเทศ สำหรับเที่ยวบินพิเศษแล้วทุกประเทศเขาจะมีกติกาสากลร่วมกันนะคะในการที่จะเปิดช่องไว้เผื่อมีกรณีฉุกเฉินหรือต้องร้องขอ diplomatic clearance นะคะเป็นกรณีกรณีไปเครื่องบินพิเศษเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องทหารหรือเป็นเครื่องเช่าจากสายการบินนะคะซึ่งจะบินตามเส้นทางบินปกติของเครื่องบินพาณิชย์ไม่ได้เพราะบางประเทศเขาจะห้ามเครื่องบินทหารบินผ่านน่านฟ้าดังที่นาตาลีได้อธิบายคุณผู้ชมไปแล้วในไลฟ์สดนะคะดังนั้นนะคะเครื่องบินทหารบางครั้งก็จะต้องไปบินอ้อมซึ่งจะต้องลงจอดเป็นระยะระยะเพื่อขอเติมน้ำมันในประเทศ สมาชิกนะคะ ที่มีทั้งหมด108ประเทศดังที่ผู้บัญชาการทหารอากาศได้อธิบายกับเราไปแล้วนะคะซึ่งเราจะไปจำกัดสิทธิ์หรือตัดสิทธิ์ของเครื่องบินเที่ยวบินพิเศษของผู้อื่นนั้นไม่ได้นะคะเพราะถ้าเราไปตัดสิทธิ์ของเขาก็เท่ากับเราตัดสิทธิ์ของประเทศเราเองด้วยนะคะเพราะว่าหากเกิดกรณีฉุกเฉิน แล้วใครจะช่วยเราถ้าเราไม่ให้เขาผ่านน่านฟ้าของเราไม่ให้เขาแวะพักในประเทศของเราเพื่อเติมน้ำมันหรือเพื่อพักตาม กฎการบินนะคะที่นักบินจะต้องมีจำนวนชั่วโมงในการบินและจำนวนชั่วโมงในการพักเท่าไหร่แล้วเขาถึงจะทำการบินต่อเพื่อความปลอดภัยในการใช้น่านฟ้าร่วมกันนะคะอันนี้แล้วเป็นความปลอดภัยของตัวลูกเรือเองด้วยดังนั้นเราทุกประเทศ108ประเทศทั่วโลกก็ต้องให้ความร่วมมือแล้วเคารพในกฎกติกาสากลนี้เพราะนี่คือกฎหมายระหว่างประเทศนะคะและถ้า สิ่งที่เกิดขึ้น เรามาดูถึงกรณีของทหารอียิปต์ที่ขอเข้าผ่านน่านฟ้าของเรานะคะ เพื่อเข้ามาในประเทศเรานี้ เขาเข้ามาได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่ทุกคนพยายามแบบระดมความรู้สึกในการถล่มรัฐบาลและศบคอย่างหนักหน่วงนะคะ ก็อยากจะชี้แจงให้ทราบว่า ในเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้เข้าที่ประชุมศบคก่อนหน้านั้น แต่เพราะเขาเห็นว่าเนื่องจากคณะนี้เป็นคณะลูกเรือของทหารอียิปต์ ซึ่งคณะลูกเรือนี้จะได้รับการยกเว้นให้เดินทางเข้าประเทศไทยได้ ตามประกาศฉบับที่ 6 ซึ่งออกตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ซึ่งอนุญาตให้กลุ่มผู้ควบคุมยานพาหนะ หรือเจ้าหน้าที่ยานพาหนะที่จำเป็นต้องเดินทางเข้าประเทศตามภารกิจ หรือมีกำหนดเวลาเดินทางออกนอกราชอาณาจักรที่ชัดเจน เดินทางเข้ามาได้ตั้งแต่ การผ่อนคลาย หรือมีมาตรการผ่อนปลนในเฟส 5 แล้วนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมทางการไทยถึงได้อนุญาตให้ทางคณะของลูกเรือของทหารอียิปต์ได้เข้ามาในน่านฟ้าของเรานะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะในฐานะที่ คณะลูกเรือนี้เป็น1ใน 11 กลุ่มของชาวต่างชาติที่สามารถผ่านเข้าประเทศไทยได้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องให้เขาเข้ามา และมีมาตรการรองรับในการดูแลและควบคุม เพียงแต่เหตุที่เกิดเนื่องจากเขาไม่ปฏิบัติตามมาตรการของเรานั่นเอง ดังนั้นเมื่อทุกท่านเข้าใจในเหตุผลข้อนี้แล้ว ก็ทำความเข้าใจนะคะว่า ทางศบคและรัฐบาลและตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผอ.ศบคนะคะไม่ได้มีการหย่อนยานหรือไม่ได้มีความบกพร่องในการที่จะ ผ่อนคลายมาตรการใดๆ กับผู้ที่มีเอกสิทธิ์ทางการทูตเหล่านี้เลย ทุกอย่างยังอยู่ภายใต้ความเข้มงวด และยิ่งเมื่อมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็ยิ่งมีความเข้มงวดมากขึ้น ซึ่งดิฉันได้มีการสอบถามกลับไปยังสถานทูตต่างๆนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว เจ้าหน้าที่ทางการทูตทุกท่านนะคะ confirm มาเป็นเสียงเดียวกันว่าการที่คณะบุคคลทางการทูตจะเข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด-19 นั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นสถานการณ์ปกติว่ายากแล้ว ยิ่งมีสถานการณ์โควิด-19 ทุกคน confirm เป็นเสียงเดียวกันว่าเข้ามายังราชอาณาจักรไทยนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ เพราะว่าเอกสารทุกๆตัวนี้มาตรการคุมเข้มมีความ รักษาความปลอดภัยให้กับชีวิตของประชาชนสูงมากนะคะ ดังนั้นเขาจะไปเข้มงวดกับเจ้าหน้าที่และบุคคลทางการทูตเหล่านี้อย่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็อธิบายให้สังคมได้รับทราบร่วมกันนะคะ แล้วก็ เที่ยวบินพิเศษที่มาขอผ่านนะคะ เติมน้ำมันในประเทศเรานั้น เราก็จะออกกฎให้เขาซีลตัวเองอยู่บนเครื่องห้ามลงมานะคะ นี่คือคิดว่าสบคจะมีมาตรการต่อไปแบบนี้ เพราะเมื่อหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว ทางมติสบคนะคะ ก็ได้มีการประกาศออกมา เป็นการยกเลิก สิทธิพิเศษของทางการทูตทั้งหมดนะคะ ของ VIP ทั้งหมด เพื่อ ป้องกันและรักษาความปลอดภัยในชีวิตของคนไทยในประเทศนะคะ นั่นคือสิ่งที่เป็นมติ ล่าสุดของสบคดังที่ทุกท่านได้ทราบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใน ระหว่างนี้นะคะหากมีเครื่องของต่างประเทศขอบินผ่านเข้ามาในน่านฟ้าของเรา ก็คงต้องมีมาตรการที่เขาต้องทำข้อตกลงกับเราว่าจะไม่มีการให้ลงจากเครื่องต้องซีลตัวเองอยู่บนเครื่องเท่านั้นนะคะ เพื่อ ให้อยู่ภายใต้สถานที่ที่เรากำหนดด้วย เมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องรีบออกไปนะคะ ห้ามเข้ามาในเมือง ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ยกมาให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจพอสังเขปนะคะ ดังนั้นจากกรณีที่เกิดขึ้น เราทุกคนนะคะ อย่าโกรธกัน อย่า กล่าวโทษเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงาน เพราะทุกคนเขาไม่ได้ทำงานเพื่อรักษาชีวิตของพวกเขา แต่เขาทำงานเพื่อรักษาชีวิตของพวกเราคนไทยทุกคน ดังนั้นไม่มีใครในโลกใบนี้แม้กระทั่งตัวท่านที่นั่งดูดาวว่ากล่าวผู้อื่นจะไม่ทำผิดพลาด เราทุกคนมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้ แต่เมื่อผิดพลาดแล้วเรานำสิ่งที่ผิดพลาดนี้มาแก้ไขมาพัฒนาให้ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะหันกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง เพื่อต่อสู้กับวิกฤตโควิด-19 นี้เพื่อเราจะผ่านตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ อันนี้นาตาลีก็ขอฝากความรู้ไว้นะคะ เรื่องเอกสิทธิ์ทางการทูต ซึ่งเข้าใจว่าทุกท่านคงจะมีประสบการณ์และมีความรู้มากขึ้นจากสถานการณ์นี้นะคะ ดังนั้น ในวันนี้นะคะ รายงานพิเศษที่นาตาลีตั้งใจนำมามอบเป็นความรู้ให้กับประชาชนทุกท่านได้รับทราบไว้และเราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มบุคคลที่กำลังเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียเพื่อที่จะนำข่าวเหล่านี้นะคะมาปลุกกระแสซึ่งในพื้นที่เขาก็อยู่กันสงบสุขดี แต่พอเมื่อกระแสข่าวเหล่านี้ออกมาทำให้ประชาชนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงก็เกิดความหวั่นไหว ดังนั้นเรามีสติแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่าง ผ่อนคลายลงไปแล้ว เรามีการแก้ไขร่วมกันแล้ว เราก็หันหน้ากลับมารักกัน แล้วก็มาร่วมมือกันดูแลสุขภาพให้แก่กันและกันนะคะ ช่วยกันป้องกันโควิด-19 แล้วเราก็จะผ่านตรงนี้ไปด้วยกัน อย่าไปให้ความสำคัญ อย่าไปให้ราคา อย่าไปหลงเชื่อข่าวที่ปั่นกระแสนะคะ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วนาตาลีอยากจะบอกว่า และอยากจะบอกพี่น้องประชาชนและบอกไปถึงกลุ่มที่พยายามที่จะกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกว่าบนความเป็นจริงแล้ว คุณไม่มีวันทำได้สำเร็จนับแต่จากนี้ไป เพราะการเมืองไทยจะไม่ได้เป็นเหมือนเดิมเหมือนระบบเดิมๆแบบที่คุณคิดอีกต่อไป คุณต้องเข้าใจว่า ยุคนี้เป็นยุคแผ่นดินของท่านใด ดังนั้น มันจะย่อมไม่มีเหตุการณ์แบบที่ผ่านมาเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้นาตาลีก็ขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อน เราพบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวนาตาลีจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในตอนเรื่อง ประเทศเมืองผู้ดีนะคะ ที่เขามีการกดดันทางการค้ากับประเทศของเราและ แบนเรื่องลิงไทยนะคะ เราก็จะกลับมาพบกันตรงนี้เพื่อทวงศักดิ์ศรีของประเทศไทยคืนนะคะ เราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ